รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โชว์ขับรถไถนำร่องกิจกรรม Kick Off รณรงค์ ไถกลบตอซัง สร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสที่เดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเวลา สิบนาฬิกา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหน ตำบลหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี นายอนุชา นาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงาน ไถกลบตอซัง สร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ให้การต้อนรับพร้อมรายงานข้อมูลทั่วไปในพื้นที่ และดร.อาทิตย์ สุขเกษม รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม พร้อมด้วย ดร.ชิษณุชา บุตรดาบุญ รองอธิบดีกรมการข่าว นายวิชัย ปัทมวิภาค นายอำเภอเลาขวัญ นางสาวสุมนทามนเทียน เกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เกษตรกรในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมพัฒนาที่ดิน ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหา การเผาในพื้นที่เกษตรกรรม ให้บรรลุตามเป้าหมายการลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิให้เป็นศูนย์ ภายในปี สองพันหกร้อยสิบสาม ตามที่ได้ให้คำมั่นไว้ในเวทีโลก โดยการไถกลบตอซังพืชแทนการเผา เพื่อหยุดยั้งปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากการเผาวัสดุทางการเกษตร ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพของประชาชน เศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศ ซึ่งปัญหาดังกล่าวมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งเป็นประจำทุกปี อีกทั้งยังทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น การไถกลบตอซังพืชเป็นวิธีการปรับปรุงบำรุงดินที่สะดวกและง่าย ที่เกษตรกรสามารถทำได้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุ การไถกลบหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยให้ดินดี มีความอุดมสมบูรณ์ และผลผลิตเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงช่วยลดปัญหาหมอกควัน และผลกระทบต่อการเกิดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วย กรมพัฒนาที่ดินมีภารกิจหลักในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรดิน เป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมให้เกษตรกรลดละเลิก การเผาเศษวัสดุทางการเกษตร จึงได้จัดกิจกรรม ไถกลบตอซัง สร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้เกษตรกรทำเกษตรกรรม ที่ไม่เผาฟางและตอซังพืช ช่วยให้คุณสมบัติของดินดีไม่ถูกทำลาย เพิ่มอินทรียวัตถุในดิน และสามารถใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างเหมาะสม ตลอดจนช่วยลดปัญหาหมอกควัน ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อีกทั้งยังช่วยลดพื้นที่เสี่ยงที่จะส่งผลต่อการเกิดภาวะโลกร้อน กิจกรรมดังกล่าว ได้ดำเนินการพร้อมกัน ห้าสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ โดยกรมพัฒนาที่ดินได้คัดเลือกพื้นที่เกษตรกรรมที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดการเผา มีศูนย์กลางการจัดงาน ณ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงาน และมีการถ่ายทอดสดไปยังพื้นที่จัดงานทั้ง ห้าสิบห้า แห่ง ผ่านระบบ Zoom Conference Meeting และ Facebook Live ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรี ได้ดำเนินการจัดงานณแปลงสาธิต บริเวณลานข้างองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหน ตำบลหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ในโอกาสนี้ นายอนุชา นาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วย นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ดร.อาทิตย์ สุขเกษม รองอธิบดี กรมพัฒนาที่ดิน ได้ขึ้นขับรถไถวนในแปลงสาธิตวิธีการไถกลบตอซังพืช เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วย จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมคณะ เดินทางไปยังศาลากองทุนหมู่บ้านเขาน้อยสีน้ำเงิน หมู่ที่เก้า ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อพบปะเกษตรกร ผู้ประกอบการเลี้ยงโค และปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ และเดินทางไปยังบ้านปากชัดหนองบัว หมู่ที่สอง ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเยี่ยมชมฟาร์มโค ที่โครงการน้ำบาดาล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านปากชัดหนองบัว หมู่ที่สอง ของนายพนมล้อมวง ที่มีพื้นที่ สามสิบห้า ไร่ ปรับเปลี่ยนจากมันสำปะหลังเป็นหญ้าเนเปีย และเลี้ยงโคขุนเนื้อยืนโรงจำนวน สี่ร้อยสามสิบ ตัว จากเดิมมีรายได้ประมาณ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อปี ปัจจุบันมีรายได้ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อปี ซึ่งเป็นเกษตรกรตัวอย่างในพื้นที่